ครับทุกคน WADIY and Color Shop DIY ทุกรูปแบบแดกกันทุกงานช่าง คลิปนี้เราก็เช็ครถเสร็จ เราก็เตรียมตัวเข้าป่ากันนะครับ หน้าฝนแล้ว น้องๆก็จะพาไปเปิดทางใหม่นะครับ แล้วก็เป็นการฝึกการควบคุมรถนะครับ เพราะเรายังเป็นมือใหม่อยู่ จังหวะแรกที่ขับรถ ก่อนที่จะขึ้นไปในเขาหรือว่าทางธรรมชาตินะครับ ก็แวะ ซ้อม นิดหน่อยครับ ตรงสวนที่เรากรีดยางกัน เห็นได้ว่ารถค่อนข้างใช้รอบเครื่องยนต์สูงเลยนะครับ เพราะ พื้นผิว เป็นใบไม้ปกคลุมผิวดินที่ด้านล่างดิน มันมีความชื้นมากนะครับ เพราะฝนตกเมื่อวาน ก็ได้เหงื่อกันเลยทีเดียวครับ อุปสรรคแรกของวันนี้สำหรับคนที่มีประสบการณ์ มาแล้วหลายปีนะครับ ก็จะขับขี่ได้ค่อนข้างจะ มีลีลาในการขี่นะครับ เพราะว่าของพวกนี้ต้องฝึกซ้อมให้ดี ฝึกฝนบ่อยๆนะครับ แล้วก็ได้พักรถแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะลุยทางลูกรัง ยาวๆขึ้นไปบนเขานะครับ ซึ่งจะเป็น จุดชมวิว เอาไว้พักรถอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลานฮอของกรมป่าไม้นะครับ ทางที่เราไปเนี่ยก็จะเริ่มลำบากมากขึ้นแล้วนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดพักรถอีกหนึ่งจุดครับ เพราะว่าเดินทางมาพอสมควรก็จะเป็นลานฮอครับ เป็นลานเฮลิคอปเตอร์ของกรมป่าไม้ จุดจอดเฮลิคอปเตอร์นี่ก็จะเป็นลานหินกว้างๆเลยนะครับ ก็มีแค่ต้นไม้ต้นหญ้าเล็กๆนะครับขึ้น จะเห็นได้ว่าที่เราถ่ายเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่กว้างเลยนะครับ ถ้าจะลงจอดกันทีหนึ่งก็ได้หลายจุดนะครับ แต่การทำสี ขาวพ่นเป็นสัญลักษณ์ให้จอดฮอนี่ก็จะปลอดภัยที่สุดนะครับ ในบริเวณ พื้นที่ตรงนี้นะครับ พักรถเสร็จจากลานฮอแล้วก็ค่อยๆลงเขากันไปนะครับ เราเป็นคันสุดท้ายเพราะว่าเราเสียเวลาในการ ถอดถุงมือแล้วก็เซ็ตกล้องนะครับ ก็ค่อยๆตามเข้าไปครับ ตามรอยที่เขาไปกันก่อน บางจุดก็มองไม่เห็นบ้างนะครับ เพราะบางทีเป็นหิน เราก็ค่อยสังเกตดูนะครับว่ารถคันนำไปทางไหนบ้าง เราก็ค่อยตามกันไปครับ
เพราะว่าไม่เห็นอะไรเลยไง
สุดท้ายก็ เข้าป่า ไผ่เลยครับ เพราะว่าเป็นทางเก่าที่ไม่ได้ใช้มาหลายปีนะครับ
งูเหลือมเอาไปแดก
เป็นทางสาธารณะนะครับ ที่เราวิ่งกัน จุดนี้ก็จะมีอุปสรรคเรื่องของ ต้นไผ่ที่งอกขึ้นมาตามธรรมชาตินะครับ อยู่บนถนนเลยทีนี้ก็ทำให้เป็นอุปสรรคอีกหนึ่งเรื่องนะครับใน การขี่รถลุยป่านะครับ และแล้วก็ ต้องจอดรถแล้วก็เดินเช็ค ทางก่อนนะครับ ว่าสามารถผ่านกันไปได้หรือเปล่านะครับ มีทั้ง ร่องน้ำมีทั้งต้นไม้ไผ่ผุพังล้มทับทางนะครับบางทีเราก็ต้องอ้อมๆนิดๆนะครับ ก็ต้องเช็คให้ดีครับเพราะว่าถ้าเราเกิดอุบัติเหตุมันจะมีปัญหา เราก็ค่อยๆเช็คแล้วก็ค่อยๆไปกันครับทริปนี้ค่อนข้างจะโหดเลยจุดที่จะต้องอ้อม เส้นทางหลักนะครับก็จะต้องขึ้น ลักษณะขึ้นเนินสูงๆชันๆนะครับ ก็ ช่วยกันประคองไปทีละคันก็ได้ครับ แต่ถ้ามีประสบการณ์ดีรถพร้อมก็บรึดขึ้นมาเลยครับทริปนี้ก็จะมีผู้นำทางนะครับ
แขนด้วย จะรอดไหมเนี่ย
ก็คือเป็นพี่ที่เคยวิ่งเส้นนี้มาก่อนนะครับก็จะเป็น คนนำทางที่ค่อนข้างจะรู้พื้นที่นะครับ เส้นทางแบบนี้ก็เป็นเส้นทางเก็บเห็ด ของชาวบ้านนะครับ ถ้าจังหวะไหนที่แบบ ต้นไม้ขึ้นเยอะชาวบ้านเขาก็จะหลีกเลี่ยงไปใช้อีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้เดินทางได้สะดวกกว่านี้นะครับอันนี้เป็นเส้นทางที่เขาไม่ได้ใช้กันหลายปีละ
คันอย่างชันนะจะขึ้นไงเนี่ย
1 ปีผ่านไปเข้าแล้งต้นไม้พวกนี้ก็จะตายนะครับ
โหดกว่าเมื่อกี้3 เท่า ขึ้น
ซึ่งจะเป็นการหมุนเวียน กันไปเรื่อยๆครับของธรรมชาติ จากการเดินสำรวจพื้นที่แล้ว เราก็พร้อมที่จะไปต่อนะครับ ยังอุปสรรคด้านหน้าอีกหนึ่งอุปสรรคนะครับ เจอกันตลอดเส้นทางครับก็หยุดไปพักไปนะครับ เส้นทางสายป่า ช่วงนี้ก็จะเป็นการ วิ่งไปตามถนนเดิมนะครับก็จะมีอุปสรรคเป็น ร่องน้ำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะก้อนหินแล้วก็ค่อยไต่หินไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงจุดที่เราจะต้องอ้อมกอไผ่แล้วก็ ทางด้านหน้าไปไม่ได้นะครับเราก็จะ หักเลี้ยวขวา ขึ้นกันไปเลย โดยที่ข้อมือเราไม่ค่อยดีนะครับอันนี้เราก็จะให้น้อง มาช่วยขับขี่ให้นะครับในการขึ้นอุปสรรคบริเวณนี้นะครับ เราก็มาดูลีลาของแต่ละคนนะครับที่มีประสบการณ์ในการขึ้น อุปสรรคก็คือเป็น ลักษณะเนินนะครับ ชันเลยทีเดียวแต่ก็ไม่สูงมากครับถ้าขายาวหน่อยก็ใช้ขาช่วยค้ำนะครับ ก็จะเห็นว่า มีการยกลงยกล้อเลยนะครับก็ต้องดูแลกันครับอีกคนก็คอยประคองรถไม่ให้ล้มใส่นะครับ จริงๆแล้วรถสายป่าหรือว่าเป็นรถวิบากนะครับก็จะมี การติดตั้งสายลากจูงอยู่บริเวณหน้ารถด้วยนะครับ จังหวะรถจะหงายท้องเนี่ย แล้วก็ใช้วิธีจับที่ล้อหรือว่าจับที่ตัวลากจูงก็ได้นะครับก็จะทำให้ ทั้งรถทั้งคนปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่ว่า นี้นะครับเราก็ยังไม่ได้ติดตั้งในรถคันสีเหลืองนะครับ กดสั่งไว้แล้วแต่ของยังมาไม่ถึงนะครับ การเดินทางของ มอเตอร์คอร์สสายป่าก็มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า กับ WADY and Color Shop DIY กันทุกรูปแบบได้กันทุกงานช่าง ช่วงนี้ลุยกันในป่าในเขาด้วยนะครับ